สวัสดีครับทุกคน ค่ำคืนนี้ก็จะพาทุกคนมาหาจิ้งหรีดนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง YouTube ปันกินเที่ยวออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาหาจิ้งหรีดกันนะครับ นะเรียกว่าจี้โป่งจิ้งหรีดยักษ์นะฮะ ตัวใหญ่ๆนะครับ ไปไปดูด้วยกันไปดูด้วยกันหาตัวอยู่ โอ้เสียงดังมาก ตรงนี้มั้ง เนี่ย ทันไหมล่ะ
ไม่ทันต้อง
มุดแล้วนะ
เอาน้ำมาเท เขาถึงจะออกมาดูดิ ไอ้รู หายจ้อย
หายเลย เนี่ย เสียงดังมากเมื่อกี้
หายจ้อย
เจอไหม เจอปะ
ไม่เจอ
โอ้หายเฉย
มันสูบไปเนี่ย เอานะนั่นไง
นู่นนู่นนู่นใช่ปะ
เจอหัวละ
เจอหัวมัน เดี๋ยวเดี๋ยวชมค่อยดู ตัวมันจะใหญ่มาก
เขาจะถอยเนี่ยเห็นไหม
นั่นนั่นนั่น
เวลามันร้องจะถอย นี่
นี่จีโป่งจีโป่ง มีตัวใหญ่มาก
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
จิ้งหรีดยักษ์เลยจิ๊บผมอ่ะ
ใช้น้ำ เทในรู
มันก็จะออกมา
เดี๋ยวรอดู รอดูรอดู
ต้องรอ หน่อย
ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวมันโผล่เข้ามา จิ้งหรีด ไหนล่ะ
อ่าตัวใหญ่ด้วย
มาแล้วมาแล้ว อืม อืมจับจับจับ นี่ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยวรูนี้ต้องเอาน้ำมาเทจ้ะ ไม่ได้ น้ำ ไม่ได้หาหลายวันก็ออกมาหมด แต่เมื่อกี้ออกเร็วมากนะ นี่
ไหนตัวนี้เจอแล้ว
อันนี้อยู่ตื้นมากเลย
ตื่นตื่น
อันนี้
เจอไหมเจอไหมเอาละลงมาลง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 
โอ้
ลงลง
ขารถ
อืม ใส่ของใส่ นี่
เหมือนเขาว่าอยู่สองตัวหรือเปล่า
สองตัววะ
สองตัว
สองตัวโอ้นี่
เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ขุดดู
สองตัวนะครับสองตัว ได้แล้ว เนี่ยอยู่ใต้ต้นมะลิ ดอกมะลิเอ้ยจับได้แล้วจับได้แล้ว
ซุ่มแอบทำรังอยู่
อืม ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัว ปกติมันอยู่ตัวเดียวนี่อยู่สองตัวเลย
ไปดูไอ้นั้น ออกมาอย่าง
ก็ส่องดูอ่ะ แค่แอบมันออกมาไม่รู้อ่ะ
ไม่เห็น ไหนล่ะ อืม
มันจะออกมาแล้วนี่ฮะ
แต่มันแอบออกไปละมั้งมัวแต่ สนใจเมื่อกี้ ลืมรู้ อ่ะโอเค
ต้องเติมน้ำ
พยายามเพิ่ม
โอ้ ตายละกู ขุดโดน
ขุดโดนโอ
แต่ยังไม่ตาย
้
มันอยู่ตื้นมาก
ไปบ่
เห็นรูมัน
อย่าได้ยินเสียงจิ้งหรีดไหมครับ น่าจะอยู่แถวนี้ละอีก
นี่นี่มาดูกันขุดละอ้อมแทงโน่นน่ะ
อืม
ไปทางโน้น
นะ
นั่นไง ขุดทันแต่ก็มุด
นี่นะ
ขุดแล้วมุดไม่ทันเนี่ย
จับมาจับมา นี่นะครับจับมันจะมุดเข้ารู จับ ดีแต่เรา ดักทางไว้ก่อน ไม่ให้มันมุดเข้ารูได้ อืม แล้ว
ตัวอย่างใหญ่
อืม นี่นี่นี่เจอแล้วได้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 
อืม
ไหนไหนไหนนี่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  ได้ได้แล้ว
อืม
แล้วตัวเห็นปะตัวมัน
นี่
จับมาดึงมานี
โอ้ย่กินกินใบไม้ ใบไม้เข้าไปด้วย อืม
ได้แล้ว
ก็แสดงว่ามันอยู่ไม่ลึกนะ ต้องฟัง อืมลึกจัง
ตอนนี้กำลังขุด ตามรู มันลึก
รู้สึกว่ารูนี้จะลึก
บางตัวนี่อยู่ลึกมาก เนี่ยต้องค่อยๆขุดตาม รูที่เขาอยู่ อือหือลึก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 
เกะกะท่อน้ำ
ตอนนี้เราต้องใช้วิธี เอาน้ำเทลงไปในรู นะฮะ
ปลวกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้สิ
เหมือนเศษปลวก
โอ้ย
เศษปลวกออกมานะ
หัวก็ว่า
ปลวกเยอะแต่ว่าทำไมเห็ดไม่ขึ้นมานะแถวนี้เห็ดไม่เคยออก รูนี้ก็ไม่ออก
ฟังเสียงนะครับจิ้งหรีด
มันน่าจะมีทางออกอีกทาง
ดูเสียงเขานี่ ดังสนั่นเลย แต่หาก็ยากหน่อย เจอแสงนี่ปั๊บมุดเข้ารู มาไหม
หาน้ำเพิ่มนิดหน่อย วะ ยังไงอีดี เอาฟังเสียงเอาถึงจะรู้ว่าอยู่ตรงไหน
นั่นน่ะมันก็เสียง ร้อง
ต้องตามเสียง
หนวกหูเลย ก็นี่ก็เป็นวิธีการหาจิ้งหรีดนะครับหรือเรียกว่าจี้โป่ง วันนี้ก็พาทุกคนมา หาจิ้งหรีดด้วยกัน ตัวใหญ่มากนะครับ โอ้แต่ต้อง สังเกตเขาดีๆ ฟังเสียง
ไหน
ตอนนี้ก็ขุดหาอยู่เจอปะ เจอไหมเจอไหม
ตัวนี้น่าจะตัวเมียเขาไม่ออกมาร้องไง
อืม
รูเขาเขาก็
นี่บางตัวมันก็ไม่ออกมามาเห็นไฟ
เขาปิดนะรู รูเขาปิดทางเข้าออกไม่ให้หรอก มันเหมือนตัวผู้เขาจะออกมา ส่งเสียง
นี่สิ
ให้เราได้ยิน
รอดูสักพักเดี๋ยวคงออกมา นั่นนั่นนั่น ออกมาแล้วออกมาแล้ว คนเห็นบ่นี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 ่
ไหน
ออกมาแล้วออกมา
นี่เห็นไหมถ้าตัวเมียเขาจะปิดปากรูไม่ให้เราเห็นถ้าไม่สังเกต
อืม ได้แล้วแล้ว
เราก็จะไม่เห็น
โอเค อืม
เสียงอยู่นู่นแต่เราไม่ได้ฟัง
โน่นนะเสียงอยู่ที่สวนทางนู้น สวนของเขา เราไม่กล้าเข้านะครับแต่เสียงดังมาก ก็โอเคครับทุกคนครับก็นี่เป็นคลิปการหาจิ้งหรีดนะครับ คืนนี้ก็ได้ประมาณสิบตัวแต่ตัวใหญ่นะเท่ากับนิ้วก้อยเรา
อันนี้น่าจะรูตัวเมีย
นะฮะ
ที่มาถ่าย
ก็ได้ประมาณนี้แหละครับก็โอเคครับคลิปนี้ก็
แล้วเราก็
จอมปลวกจิ้งหรีด <laughs> เขากำลังเพิ่งขุด
นี่
รู
นี่
เดี๋ยวเราขุดดูเผื่อเจอ
ต้องเจอชัวร์ เขาจะอยู่ในรูนี่นะ
เจอรูวะ
เจอทำไมจะไม่เจอแต่ว่ามันอาจจะลึกอ่ะ มันต้องเทน้ำอ่ะ เพราะเราไม่ขุดลึกไงลึกแล้วดินมันจะเสีย ไหนมองก่อนว่าเห็นจิ้งหรีดไหม
ไส้เดือนไส้เดือน
มันลึกมันลึก
เนี่ยไส้เดือนเจอวะ
เราต้องเอาน้ำมาเท
เอาน้ำมาเทดู นี่ฮะรูเขา โอ้โหลึกมากเลย เห็นไหมฮะ นะรู
หลบหลบ
ตอนนี้ใส่น้ำเทน้ำลง เนี่ย คือรูเขาลึกแล้วก็ คงไม่ขุดถึงขนาดนั้นนะครับ
ขุดแล้วดินมันจะ
ก็เลยใช้วิธีการ เทน้ำเอา รอตอนนี้รอนะครับ เอา น้ำ แห้งไปเลย
เพราะว่ามันลึกลูก
ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้
แต่ว่ามันออกมาเร็ว
ดูสิเมื่อกี้มันโผล่แล้วนะจับไม่ทัน ก็โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้การหาจิ้งหรีด ก็ได้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเสียง ในสวนเงียบไปแล้วครับ ได้ยินแต่เสียงข้างนอก ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากช่องด้วยนะครับปันกินเที่ยวออนทัวร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ